รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
All New Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
ท่านช่างมีน้ำใจกับข้ายิ่งนัก
มารยาอย่างเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ
ข้าเกิดมาเพื่อมังโถชิงนี่
ฮ่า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  ฮ่า โอ้ย
อ่ะ กินสิ
ไม่ละฉันอิ่มแล้ว
ข้าก็ไม่หิว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
รายการนะคะที่จะทำให้เราได้เห็นถึงความรักค่ะ ผ่านการแต่งตัวของจากคู่รักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่แฟนคู่สามีภรรยา คู่เพื่อน คู่แม่ลูกหรือว่าแม้กระทั่งคู่จิ้นก็ตามค่ะ
และแน่นอนครับเมื่อเป็นเรื่องของการแต่งตัวนะครับไม่ใช่แค่แฟชั่นเท่านั้นครับเราได้เห็นมาตลอดเลยว่าคู่รักเวลาเขาจัดชุดให้แก่กันเนี่ยมันบอกถึงความใส่ใจอย่างมากด้วยครับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นแนวของ pop pop
pop pop
pop pop มาแบบป๊อปคนหนึ่ง pop rock อีกคนหนึ่ง pop dance ใช่แต่ทั้งคู่เนี่ยคือป๊อปเหมือนกัน
มาพบกับคู่ pop dance คู่แรกเลยนะฮะพี่ฮั่นนะฮะอิสริยะและซอจียอนค่ะ
คู่แรกหนุ่ม pop dance ฮั่นเดอะสตาร์กับหวานใจซองจียอนที่ควงคู่เป็นสายแฟชั่นเป็นชุดคู่แบบจัดเต็ม
มาพูดคุยกันแบบเรื่องของความรักก่อนดีกว่า
ใช่อยากรู้คู่นี้เนี่ยยังไงคะไปตกหลุมรักกันได้ยังไง
เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนเขารู้จักกันนานแล้ว
ถูกแล้ว
พอเขารู้จัก
ให้เขาตอบ จริงหรือเปล่าที่จียอนเป็นคนจีบก่อน
ก็หนูจีบก่อน
เวลาจียอนจีบคนนี่ทำยังไง
จีบไงไหนลองซิ
ก่อนที่จะตัดสินใจจะไปจีบเนี่ยก็คือหนูต้องรู้สึกก่อนถ้าหนูไม่รู้สึกก็หนูไม่จีบใคร
อ๋อ
ใช่
ถามฝั่งชายฝ่ายชายบ้าง
เราถ่ายละครด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบ คิดว่าด้วยความเซนส์เรานิดนึงก็รู้สึกว่า
มันพิเศษเนาะ
ใช่แบบเขาอ่อยเหรอวะ
เด็ก
ไม่ด้วยเป็น character ในละครเนี่ยก็คืออีนี่ต้องแรดไง
อ๋อในละคร
ซึ่งเล่นยากมาก
ฮะ
เล่นยากขัดกับตัวจริงเยอะ ถามหน่อยรู้ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องของความรักเพราะว่าเห็นคู่นี้คือเรียกได้ว่ามุงมิงเลยนะภาพออกสื่อเพราะว่าชอบแต่งตัวคู่กันอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนี้ก็คู่
ปกติก็เป็นอย่างนี้ค่ะปกติเราก็จะแบบคือตอนเช้าหรือว่าแบบตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็จะโทรกันว่าคือแบบเฮ้ยพรุ่งนี้ใส่อะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
นัดกันเลย
หรือแบบพี่ฮั่นก็จะบอกว่าแบบ พรุ่งนี้ตัวใส่อะไรอ่ะอย่างเงี้ยก็จะบอก
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะมาดูว่ามาจัดชุดในธีมของเราจะเป็นยังไง
ถูกต้องแต่ตอนนี้ pop dance ไปแล้ว
ไปละมาอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า pop rock นะฮะพี่เป้วงไม้ฮะและน้องกรณ์สิภูตาค่ะ
คู่ที่2หนุ่มป๊อปร็อกเป้วงไม้ควงคู่มากับภรรยาคนสวยน้องกรณ์ที่เพิ่งจะมีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานไปหมาด
นี่ขออนุญาตถามว่าเจอกันได้ไงครับ
ไปถ่ายรายการครับถ่ายรายการแล้วพอดีน้องกรณ์เป็นพิธีกรในรายการรายการหนึ่งผมต้องไปสัมภาษณ์พอดีครับแล้วก็เจอน้องกรณ์หลังจากนั้นก็แบบก็ชวนไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ชวนเก่งแหละเราก็เดินหน้ารุกเก่ง
อ๋อไม่เชิงขนาดนั้นพอดีน้องเขาอยากดูครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม แล้ว
กรณ์รู้เก่งไหม
ใช่ไหม
รู้เก่งไหม
จริงๆ คือพี่ทีมงานอ่ะบอกให้กรณ์อ่ะไปขอบัตรโควต้าสื่อกับพี่เป้กรณ์อ่ะไม่รู้จักพี่เป้มาก่อนไม่รู้ว่าเป้วงไมค์คือใครแล้วก็แบบไม่รู้ว่าพี่ผู้จัดการคนไหนก็เลยเดินไปถามว่า พี่เป้คะแบบถ้าเกิดจะขอบัตรสื่อเนี่ยคือขอได้จากพี่คนไหนพี่เป้บอกว่า DM มาใน direct message
บอกแล้วพี่เราคนนี้มันไม่ธรรมดา
ไม่ได้แบบว่าค่อนข้างจะรุกเร้ามากเกินไปก็ DM อะไรเงี้ยขอไลน์ก็เกิน
เดี๋ยวให้บาทไม่มีปัญหา
DM เสร็จปุ๊บเฮ้ยเธอคุยไม่สะดวกขอไลน์ ID ได้ป่ะ
แต่นี้ต้องถาม เดี๋ยวเขาจะเป็นเจ้าสาวแล้ว เป็นยังไงบ้างตอนที่แบบหุย อ๋อเราแต่งงาน moment นั้น
จริงๆตอนนั้นหนาวมากค่ะแบบ
หนาว
หนาวมากเพราะว่า
เปิดแอร์เย็น
ที่อังกฤษไปที่ลอนดอน
ที่ลอนดอน
นะคะใช่ที่ Tower Bridge
คือวันนั้นเนี่ยผมตั้งใจว่าจะถ่ายจากด้านล่างแล้วให้มองเห็น Tower Bridge แล้วก็จะรอให้ Tower Bridge จะเปิดไฟก่อนปรากฏวันนั้นเนี่ยพระอาทิตย์ตกช้ามากครับ แล้วก็หนาว
มันก็สว่างอยู่นั่น
ก็สว่าง
ไฟก็ไม่เปิด
ที
นี่ก็หนาว
ใช่แล้วอีกอย่างคือพอเขาหนาวปุ๊บเนี่ยผมใส่เสื้อโค้ทใช่ไหมผมก็เก็บแหวนผมไว้ในเสื้อโค้ท น้องก็หนาวก็จะพยายามเอามือมาซุกในเสื้อโค้ทแล้วแหวนก็อยู่ตรงนี้เราก็ต้องพยายามแบบ trade ไปเรื่อยๆแบบให้เขาแบบเอามาซุกนี้เราก็เปลี่ยนแหวน
ย้ายกระเป๋าย้าย
มาอีกฝั่งนึงก็เปลี่ยนอยู่เงี้ยก็กลัวแหวนหายมากแล้วก็แบบสุดท้ายก็เลยแบบ ไม่รอแล้วครับก็เลยแบบเอาตรงนี้แหละอะไรเงี้ยตั้งกล้องแล้วก็แบบคุกเข่าอะไร
ส่งสัญญาณบอกทีมงานเอาแล้วนะไม่เอาแล้วไฟเฟย
ก่อนพอคุกเข่าปุ๊บอุ้ย
คือเหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนจำรายละเอียดไม่ได้อะค่ะ
มันเบลอๆไปหมดเงี้ย
จำไม่ได้เลยจนแบบต้องขอคลิปจากพวกพี่ทีมงานหรือแบบพวกเพื่อนๆพี่เป้ที่ถ่ายเอาไว้ว่าขอดูหน่อยว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
พอคุยแล้วนะคะก็อยากเห็นพวกเขาไปแต่งตัวแล้วค่ะแต่ก่อนที่จะไปแต่งตัวกันนะคะวันนี้ค่ะทางรายการของเรานะคะก็มี gift voucher ค่ะให้ไปดูแลผิวพรรณดูแลความสวยความงามกันด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะโรงพยาบาลบางมดเบื้องหลังความสวยอย่างมีคุณค่าค่ะ
ดูแลผิวพรรณกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าพอเขาต้องจัดชุดให้กันเนี่ยมันจะมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งกันขนาดไหน ถ้าอย่างนั้นเราไปที่คู่แรกกันก่อนครับคู่ฮั่นกับจียอนไปจัดกันเลย
โอ้ย หนัก เดี๋ยวนะกี่โมงแล้วมีเวลา อยู่ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องแล้วก็มา ถึงปุ๊บ พอดีเป๊ะ
แม่บ้านเกาหลีเนาะ
แม่บ้านเกาหลีแม่บ้านเกาหลี
ดีแล้วที่มาที่คอนโดพี่ฮั่นอะไม่งั้นก็ ไม่ทันบ้านอยู่ไกล
สองตัวเหมือนกันเหรอ
ครับ
ครับจิตนะเราเนี่ยมีสองตัวเหมือน
ตั้งโชว์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ไม่ถามมาถามหมีอะไร
อ้าว ถึงแล้วเหรอ เฮลโหล
โหล
ถึงสนามบินแล้วเหรอ
ใช่ถึงแล้วแต่ว่าเขาน่าจะไปไม่ทันนะเพราะว่าไฟมันดีเลย
แล้วทำไงอ่ะ
ที่รัก เตรียมชุดให้เขาหน่อย
เป็นอะไรเป็นอะไร
เขินเขิน
แล้วชุดมันอยู่ที่นี่ด้วยปะ
คือมันมีอยู่แต่ว่าชุดที่เราจะไปงานเปิดร้านกาแฟเนี่ยเขาแจ้งมาว่าให้เราอ่ะเป็นชุด ธีมต้นไม้ในป่าเอางี้
ธีมต้นไม้ในป่า
เราไปดูจัดให้หน่อยยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้เหรอ
ขอดีๆนะคะ
ได้
ได้
ไม่แต่มันจะทันหรือเปล่า
ฮะ
อันนี้เขาเตรียมของเขามาแล้ว
ถ้าไม่ทันเดี๋ยวก็ ซื้อเครื่องบินมาลำใหม่เลยก็จะบินไปหา
เลอะเทอะเลอะเทอะแค่นี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อะไร
มันยังมีอีกชุดหนึ่ง
ชุดอะไรกัน
มีอีเวนต์ไงเขาจ้างไปร้องเพลง
แล้ว
อีเวนต์ปาร์ตี้รถคลาสสิกแต่เขาอยากให้ใส่ ชุดเป็นแบบวินเทจยุค 80
มีธีมไปอีก
แล้วก็ที่สำคัญอ่ะหาชุดอย่างเดียวไม่พอพอดีว่าตอนเย็นอ่ะช่างหน้าไม่ว่างเพราะฉะนั้นตัวก็ต้องแต่งหน้าให้เขาด้วย
ไม่แต่งหน้าไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้มันมีปัญหากับชุดนี่แหละเพราะว่าคอนโดที่เราไม่มีชุดด้วยไง
มันไม่ได้มีปัญหาที่ชุดมันมีปัญหาที่ตัวเอง ตัวเล่นแต่เกม
กว่าจะมาก็อีกชั่วโมงกว่า บายแค่นี้
งานเข้าซะแล้วค่ะจียอน วางหูไปแบบงงๆ แล้วจะจัดชุดมาเป็นยังไง ต้องติดตามกันค่ะ
งานอะไรเข้าไปในป่าวะโอ้ยคงดีใจใหญ่แน่ๆเลยใส่แบบนี้แล้วก็จะเต้นแบบนี้แน่ๆเลย โดนด่าชัวร์